สวัสดีค่ะทุกคนปุกกี้นะคะเป็นคนที่ชอบนั่งไฟห้างและนั่งทำงานเป็นระยะเวลานานๆนะคะจนปุกกี้นะคะเป็นเส้นเลือดขอดก็ได้ไปเจอรีวิวนะคะตัวนั้นก็คือ
ตัวนี้ค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ออสเวสไลท์ AWL น้ำมันเมล็ดองุ่น ผสมอะโวคาโดและอะเซโรล่าเชอรี่ค่ะ
ใน1แคปซูลของเขามีสารสกัดเมล็ดองุ่น 5,000 มิลลิกรัม ในรูปแบบน้ำมันสกัดเข้มข้น 92% ที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้ภายใน 20-30 นาที ซึ่งมีสารสำคัญ OPC เข้มข้นถึง 400 มิลลิกรัม ผสมกับสารสกัดจากน้ำมันอะโวคาโด อุดมไปด้วยวิตามิน A D C และกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกาย และเขายังช่วยในเรื่องฟื้นฟูให้เลือดไหลเวียนได้ตามปกติ หลอดเลือดลดการเกิดเส้นเลือดขอด และลดการอักเสบของเส้นเลือดขอด เสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ และยังช่วยชะลอจอประสาทตาเสื่อมด้วยนะคะ และยังช่วยในเรื่องผิวพรรณ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ปกป้องผิวจากแสงแดด รังสี UV ช่วยลดการเกิดฝ้ากระและจุดด่างดำ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ช่วยให้ผิวเรียบเนียนและแข็งแรง ลดริ้วรอยก่อนวัยค่ะ เขาเหมาะกับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณจุดด่างดำ ใส่ส้นสูง นั่งไขว่ห้าง ยืนเดิน และนั่งเป็นเวลานานๆ จนเกิดเส้นเลือดขอด หรือคนที่น้ำหนักตัวเยอะๆเลยค่ะ รับประทานแค่วันละ 1-2 แคปซูลนะคะ
เขานะคะปลอดภัย 100% เพราะว่ามีใบรับประกันจากประเทศออสเตรเลียและผลิตจากโรงงานที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลียเลยนะคะปุกกี้นะคะทานมาได้ระยะหนึ่งนะคะอาการที่เคยเป็นก็ค่อยๆดีขึ้นและลดอาการอักเสบของเส้นเลือดขอดมากเลยค่ะและยังสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วยนะคะหลังจากที่ปุกกี้นะคะเคยเป็นไข้บ่อยๆนะคะตั้งแต่ทานก็ไม่ค่อยเป็นไข้เลยค่ะ
แนะนำเลยค่ะ ใครที่มีปัญหาแบบนี้แค่มีตัวช่วยดีๆ ออสเวสไลท์ AWL น้ำมันเม็ดองุ่น ผสมน้ำมันอะโวคาโดและเซโรราเชอรี่ ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ